โอเคครับ ก็กลับสวัสดีนะผู้ชมภัยทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้ผมจะมาทำกิจกรรม แฮงเอ้าท์ ของ Bennett นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำ แฮงเอ้าท์ ของ Bennett เราขอมาดูเส้นทางของ Bennett ก่อนนะครับ ว่าเราควรจะเลือกไปอันไหนก่อนหรือจบด้วยอันไหน ทีหลังนะครับ ตามแผนที่ผมวางเอาไว้ผมจะไปอันแรกก็ไล่เลย1 2 3 4 5 6 นะครับ โอเค เส้นทางของ Bennett ช่วงแรกนะครับ เราจะดูงงๆหน่อยว่าเลือกอันไหนมันมีตั้ง4หัวข้อ งั้นมาทำตามผมกันเลยว่า ควรเลือกอันไหนก่อนนะครับ
冷たいものは気を落ち着かせるのにいい。
โดยเส้นทางที่ผมจะเลือกไปก่อนคือเส้นทางอันแรกนะ เส้นทางอันนี้ก่อนเส้นทางของ ด้านบนแล้วก็ไปเรื่อยๆเลยจนถึงได้รูปภาพ แล้วก็อันที่2ไปเรื่อยๆเลยจนถึงได้รูปภาพเหมือนเดิมนะครับ ก็เส้นทางที่3ก็แยกกันอันบนก่อนแล้วค่อยอันล่างนะครับ โอเคอารมณ์ประมาณนี้เราจะไปกันเร็วๆเลย
よっ。
โอเคครับ ต่อจากนี้เราจะเลือกไปรัวๆเลยจนกว่าจะถึงหัวข้อที่ผมจะบอกว่าให้หยุดก่อนนะครับ
ああ、お前のことは前もちろん。
โอเคครับ ถึงหัวข้อที่เราจะเลือกกันแล้วครับ หัวข้อหนึ่งเนี่ยครับจะแยกไปอีกสองเนื้อเรื่องครับ ก็อันบนนะครับเหลืออีก2และอันล่างอีก2นะครับ ของที่เราจะไปช่วงแรกคืออันบนครับ พูดไปก็ใช่นะครับ โอเค งั้นเราเลือกกันเลยครับ
え、他のこと？ああ、じゃあ普段の、
โอเค ตรงนี้จะมีช่วงที่เราให้ตอบ อย่าสร้างเรื่องเนี่ย หัวใจเราจะลดนะครับ ให้ตอบอะไรก็ได้ครับ 2หัวข้อนี้ครับ เราก็ตั้งใจรอ
本当か？やっぱり。で、
ถึงตรงนี้นะครับ จะมีให้เดินเล่นในเมืองกับเดินเล่นนอกเมืองนะครับ เส้นทางที่เราจะไปคือเส้นทางอันแรกให้เราตอบ ว่าเดินเล่นในเมือง
おお、それもいいな。ああ。
โอเคครับ หลังจากนี้เราก็ไปคุยกับ ABC กันเรื่อยๆครับ ให้เราทำการมาอ่านป้ายนะครับ นี่อ่านป้ายตรงนี้ครับ หลังจากนี้ให้เราตอบเลือกอะไรก็ได้ครับ ไปรัวๆเลยครับ
何か急ぎの用事でもあるのかな。おい、本当にごめん。少し意地になりすぎてたかもしれない。
ตรงนี้
お前の気持ちを考えてなかったな。
หัวข้อที่ผมเลือกไปมัน หัวใจล้นนะครับ อย่าเลือกตามผมนะ อันนี้ผมแค่เลือกดูเฉยๆว่าเกิดอะไร
あら、お二人さん。
โอเคครับ ท่านนี้เราก็ได้รูปภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ การรอคอยที่สูญเปล่า เรื่องของราคาไม่ใช่เรื่องที่พบบ่อยสินะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ลูปแรกเรียบร้อย ต่อไปลูปที่2ครับ ทางด้านของลูปที่2เราก็ตอบข้อเดิมเลยครับ พูดไปก็ใช่นะครับ
え、
แล้วให้เราตอบไปเดินเล่น ด้านนอกเมืองครับ ไปเดินเล่นนอกเมืองไหม
いい案だな。
จะเป็นเส้นทางของที่2ครับ
俺はまあ、そモンドのい
อันนี้ให้เราตอบอันบนนะ ถ้าตอบอันล่างเดี๋ยวหัวใจลดนะครับ ตอบอันบน
よかった。じゃあ。
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่เส้นทางที่2นะครับ เป็นเส้นทางของ การบอกลาที่แสนร้อนรนนะครับ เส้นทางนี้พอดี ตรงยาวๆเลยครับ โดยหัวข้อในเส้นทางนี้เราจะมีAchievement นะครับ ส่วนหัวข้อเราก็
そんな、
ตอบตามผมก็ได้ก่อน
タンポポの風に吹か、はあ。
ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้มันมีหัวใจลดป่ะนะ
ああ、
ก็ตอบตามผมไปก่อนแล้วกันนะครับ
とはい、じゃあ、少し。
พูดถึง quest นี้มันน่าจะปั๊มพวกกระหล่ำปีพวกในกล่องนี้ได้อยู่นะ อันนี้ผมมาลองอีกรอบ ถ้ามันปั๊มได้ก็ดีนะ
おい、見ろよ。宝箱もたくさんあるし、魔物の見張り。
ดูบรรยากาศแปลกๆ
俺は体こんなに。じゃあ、長、ああ、でも、そうだ。みんな、まだ赤、今はもう、機械が。おあ。 <laughs>
Bennett。
โอเคครับ ไม่ได้รูปถ่ายมาแล้วนะ ให้เรายืนสักแป๊บหนึ่งนะ สักแป๊บหนึ่งนะ ให้ฝนมันหาย
Bennett が帰ったら天気が良くなったぞ。
จนกว่าไฟมอนจะขึ้นมา Bennett ไปแล้วทำไมฝนถึงหาย เนี่ยเราจะได้ Achievement ไอ้ที่บอกความโชคร้ายของ Bennett อะนะครับ ไม่ถึงข้อความนี้นะครับ ให้เราเลือกอันที่2ครับ ก่อนที่เราจะเลือกอันที่2นะครับ ผมมีคำแนะนำอย่างหนึ่งคือให้คุณนะครับ เอาตอนจบทั้งที่3และอันที่4 แต่ผมทำให้ดูแล้วกันนะครับ วิธีทำก็ตอบอันล่างก่อน
本当これくらいの依頼は朝飯前だろ。
ตัวเลือกมาแล้วครับ ตัวเลือกมาแล้วให้เราตอบอันบนก่อนนะครับ
当たり前だ。遺跡は危険。そうだ。
ให้เราเตรียมสิ
おお、お前と一緒にいる。それなら、ああ、そうだ。まあ、すっごい美味しいとまではいかないが、いいな。この料理に覚えたか。
โอเคครับ Bennett เขาจะไปเอาวัตถุดิบ ตอนนี้เราหยุดก่อนครับ หยุดก่อน หยุดที่จะไป quest ตรงนั้นก่อนนะครับ หยุดก่อน หยุดก่อน เราไป <laughs> คือหยุดจะไปตรง quest ตรงนั้นนะ ตอนนี้เราจะมีเส้นทางมาแล้ว1เส้นทาง คือเราอยู่เส้นทางที่3ใช่ไหม โดยปกติคุณยังไม่เล่น คุณยังไม่มีเส้นทางตรงนี้ใช่ไหม ให้คุณน่ะกด เอ้ย โทษที โทษที ให้คุณน่ะกด hang out เอาใหม่ไหม คุณยังไม่มีเส้นทางที่3 ไอ้ยคุณยังมีเส้นทางที่4ใช่ไหม ให้คุณน่ะกด hang out มาที่อันเดิมครับ อันแรก แล้วกด hang out ไป โอเค
よ、
แล้วก็ทำการคุย
ここでお前に会うとはどうだ。またワクワクする。
Bennett เหมือนเดิมครับ เรื่องของข้ออันล่างเหมือนเดิมนะครับ
本当お前とこんなちゃう。
ก็ตอบอันล่างครับ แล้วก็
おいおい、遺跡はそうだ。
ตอบ โดยปกติแล้วฉันออกลุยเลยข้างล่างนั่นเองนะครับ
お、やっぱりお前じゃあ。
โอเค ตอนนี้คุณน่ะจะมีแฮงเอาท์2เนื้อเรื่อง ผมบอกไปแบบนี้คุณก็สงสัยว่าทำไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวคุณจะรู้เอง เพราะไอ้2อันเนี้ยมันจะลงดันเดียวกันนะครับ คุณไม่ต้องแบบวาร์ปไปวาร์ปมาเข้าเมือง มาทำ คุยอีกรอบแบบผมก็เลยบอกให้คุณมาทำคุย2ครั้ง คุย ตัวเลือกทั้ง2ตัวเลือกไปก่อนนะครับ จะได้ง่ายๆ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ตัวเลือกที่นี้ก่อนนะครับ อันที่3แฮงเอาท์ก่อน เตรียมวัตถุดิบ โอเค แล้วก็เตรียมวัตถุดิบนะครับ ไอ้ Bennett ทำไมต้องสลามวะ <laughs> ไม่เข้าใจ
よし。
เมื่อถึงตรงนี้นะครับ ผมจะทำอะไรให้ดู เมื่อถึงดันตรงนี้นะครับ เมื่อถึงดันตรงนี้นะ แฮงเอาท์อันที่4มันก็เล่นดันตรงนี้เหมือนกันครับ ผมลองกดดู มันก็อยู่ที่ดันเดียวกันนะครับ ซึ่งคุณไม่ต้องเสียเวลาไปคุยอีกรอบ แล้วก็ไป ไป มันที่นี่อีกรอบนะ วับไปวับมาครับ เอาทีเดียวไปเลยครับ โอเค ตอนนี้เราก็เริ่มแฮงเอาท์ที่ อันนี้ก่อน 3 นะ โอเค เราถึงนี่ อันนี้อยู่ อันนี้ เราถึงเส้นทางที่2 อันนี้อยู่นะครับ โอเค เรากดไปเลย เลือกอันแรกนะครับ กดไป เอาตัวละครอะไรกันไปก็ได้ครับ ต่อจากนี้ก็คุยกันยาวๆไปเลยครับ มีหัวข้อไหนที่ ผม บอกว่าควรเลือกคือเลือกเมื่อไหร่แล้วผมจะบอกนะครับ
もしかしてよく
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหัวข้อที่ควรจะเลือกแล้ว หัวข้อแรกนะครับ เราจะ เป็นอาหารที่นายทำแล้ว แต่นายเถอะนะครับ ส่วนไม่ได้ นายไม่ได้ติดค้างอะไรเขาซะหน่อยนะครับ คือเมื่อกี้เราคุยกับ MNC มาแล้วนะ เรารู้ว่า MNC เขาเตะเฮนนี่ออกจากปาร์ตี้ไป ช่างเถอะ เมื่อคุยเสร็จแล้วจะมีหัวข้อ2ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกนี้จะเป็นฉากจบที่เป็นรูป MNC กิน อาหารนั่นน่ะ นะครับ ส่วนอีกตัวเลือกนี้จะเป็นของ Bennett ที่กินอาหาร เรารอดจากดันนี้นะครับ เราจะตัวนี้ก่อนครับ อันแรกก่อน เป็นอาหารที่นายทำ
これがお前。
大丈夫。
そう、早速。
คำโตๆเลยนะนี่ครับ สุดยอดนักชิมนะครับ ได้ล้มไปแล้ว ข้อแรกไปแล้ว เราก็ข้อ2ต่อ ไม่ได้ นายไม่ได้ติดค้างอะไรเขาซะหน่อยนะครับ ตัวเลือกที่2 Bennett เขาจะกินอาหารที่เขาทำแทนนะครับ
でも
เราก็ตอบ
そうだから。 <laughs> でも悪い。
ตรงนี้เราก็กด รัวๆเลยครับ
うわあ、危ない。まさか罠があると。こうして死を待つだけで何もできないなんて。ああ、俺、もっといや、 <laughs> お前が言ったこと、いただきます。
โอเคครับ เราก็ได้รูปการตัดสินใจอันเสียสละนะครับ สลัดความโชคร้ายออกไป สู้คู่นะครับ แต่สิ่งที่ต้องแลกนั้น ท้องเสียป่ะเนี่ย <laughs> โอเคครับ ต่อไปครับ เนื้อเรื่องที่4นะครับ โอเค เราทำการแฮงเอาท์ไป ทางด้านของเนื้อเรื่องนี้จะมี Achievement อยู่นะครับ ซึ่งเป็นของอันล่างนี้นะครับ ที่เราต้องเปิดกลไกให้ถูกต้องนะครับ โอเค เราจะไปอันแรกก่อนนะครับ อันแรกคือเรา เป็นรูปนี้นะครับ สมกับที่เป็นคำขอระดับ A นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะง่าย มาถึงตัวเลือกเดี๋ยวผมจะบอกนะ
ここは思っます。
โอเคครับ มาถึงตัวเลือกนี้แล้วครับ มันจะมี2ตัวเลือกนะครับ จะเอาแต่มองอย่างเดียวก็ไม่ได้ นายลองไปดูแล้วกัน จะให้นายแบกรับความเสี่ยงอยู่คนเดียวได้ยังไง ให้เราตัวเลือกด้านบนนะครับ
へ任せろ。
อันนี้เลือกอะไรก็ได้ ซ้ายกับขวา เลือกขวา
俺は左だと。今の音は、しまった。
โอเคครับ ได้รูปมาแล้ว โอเคครับ ต่อไปเราก็เลือกหัวข้อที่2นะ จะให้นายแบกรับความเสี่ยงคนเดียวไม่ได้นะครับ ได้ยังไงล่ะ <laughs> โอเค
俺一人でも大丈夫。いや、やっぱりお前の意見に従おう。
โอเคครับ กดเลยครับ กดตอนไหนก็ได้ครับ อันนี้เลือกข้อไหนก็ได้ครับ
俺もそう思っ、4人とっくに登録 <laughs> けど、あいつらが。
โอเคครับ ด่านนี้จะมี Achievement อยู่1 Achievement นะครับ คือ Achievement เราจะไม่ก
ここは何もないみたいだな。
ดกลไกพลาดครับ คือง่ายๆ มันจะเป็นกลไกที่ถ้าเกิดเรากดพลาด Bennett เขาจะได้รับ damage ครับ คือถ้าเรากดกลไกพลาดครับ Bennett เขาจะได้รับ damage เหมือนสายฟ้าลงใส่ตัวเขาอะนะครับ เงื่อนไขในการผ่านคือห้ามโดน สายฟ้าเลย น่าจะใช่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โดยถ้าเกิดใครอยากได้Achievement นี้ก็ทำตามผมได้เลยนะ ขั้นตอนแรกเราก็เดินหาเบาะแสก่อน มาถึงอันสุดท้ายเราจะได้เจอกับหนังสือนะครับ จริงๆคุณดูผมก็ได้แหละ ไม่ต้องดูหนังสือหรอก โอเคครับ
あれ？
จากนี้เลือกตามผมนะ อันแรกก็ อันนี้ครับ 3 คบเพลิงเนี่ย แล้วก็ต่อด้วย1คบเพลิงนะครับ ที่อยู่ด้านซ้าย โอเค ต่อไปด้วย ต่อไปก็กดอันที่2คบเพลิงนะ โอเค Achievement จะขึ้นมาทันทีครับ เมื่อคุณกด
装置が
ถูกตามนี้เลย
解けた。俺は早く宝箱だけじゃなくて本当か。あともう一つ、今回の冒険不運なんかどんなに言う。確かにそれにお前の
โอเค เราก็ได้รูปถ่ายมาเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับ ตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมแฮงเอ้าท์ของ Bennett นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปของผมนะครับในช่องเล็กๆแห่งนี้นะครับ ก็ ขอบคุณและขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมพูดอะไรที่มันแปลกๆประหลาดไป หรือพูดอะไรที่มันติดๆขัดๆนะครับ หรือมีเสียงรบกวนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
協会に依頼を出そうかしら。
ก็อยากจะอยู่ที่ที่มันไม่มี NPC พูดมากกว่านี้นะแต่อยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ โอเค ก็ขอลาจากไปเพียงเท่านี้ครับ ก็ ขอให้สนุกกับเกม Genshin Impact นะครับ กับเกมที่เรารักนะครับ หรือเกมที่รักเรานั่นแหละ
冷たいものは気を落ち着かせるのにいい。
ถ้างั้นก็ ไปแล้วครับ
精神を水につけて氷と一緒に飲めばより効果的だ。
บาย